ชมบรรยากาศเช้าๆกันดีฝ่าครับ พี่น้องป้องปาย แดดขึ้นแล้วแดดออก ดูพระอาทิตย์ขึ้นเช้าๆครับ บรรยากาศเช้าๆเดินออกกำลังกายนิดนะวันนี้ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ นี่ฮะ ตะวันขึ้นแล้วครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับตะวัน ไม่เห็นยอดเขาเลยฮะ มีหมอกตอนเช้าเช้า เดินเล่นหน่อยครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ทุกๆช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ คิดถึงและรักทุกคนนะครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมไปหาครับ วันนี้แดดแรงวานฝนตกหนักครับ นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆดูต้นไม้ สวยงามมากครับ อันนี้ดินเขาเอาไว้ขายครับเนี่ยเอามากอง นี่ฮะร้านผมร้านเล็กๆร้านไม่ใหญ่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ 6:30 กว่าๆ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นะ บรรยากาศ แดดออก วันนี้คงร้อนหนักอีกแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นขนาดนี้ แดดออกร้อนเช้า นะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย